กดไลค์กด sub กดกระดิ่งให้ xWin ด้วยนะครับไปโอเคครับผมก็อยู่กับผม xWinNightZ นั่นเองนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาทำการแกล้งเพื่อนกันนั่นเองก็สิ่งที่เราจะทำนะครับผมอย่างแรกเลยนะฮะจอขวาเนี่ยจะเป็นจอหลักผมนั่นเองนะครับผมซึ่งผมได้ลง mod ไปสามารถแปลงร่างเป็นก็อตซิลล่าได้นะครับแล้วสิ่งที่เพื่อนผมเห็นก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะนี่เดี๋ยวไอ้เฮียเคลียร์ฝนก่อนอ่ะนี่คือสิ่งที่เพื่อนผมจะเห็นนั่นเองนะครับผมนี่คือแบบอันนี้คือตัวผมเลยนะอ่าแล้วก็มันจะมี skill นะครับผมในการใช้อ่านี่ผมขยับหน้าให้ดูอ่าเดี๋ยวก็เวลาผมใช้ skill นะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี่ เนี่ยครับผมคือแบบมีเสียงก็อตซิลล่าด้วยนะมีฟ้าผ่ามีโยนลูกระเบิดโคตรเท่เท่จะจัดเลยครับก็เดี๋ยวผมจะแกล้งเพื่อนผมกันโดยการใช้ก็อตซิลล่าตัวนี้นั่นเองครับไปเลยตืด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 ข้ามายัง
กำลังเข้างาน ตอนเที่ยงสั่งข้าวมากินได้ไหม
ได้ได้ได้ มามันต้องมานี่เพื่อน <coughs> ไปตัดไม้หาหินสร้างบ้านสร้างบ้านหาหินสร้างบ้านสร้างบ้านสร้างบ้านตอนนี้แยกกันย้ายหาทรัพยากรหินทรัพยากรมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาแหล่งน้ำมันปิโตรเลียมฟึฟฟึฟฟึฟฟึปั๊บ
อ๋อ
time to mine ปั๊บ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 ชิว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 อยากได้อาหารว่ะอาหารโอ้ sad boy sad boy อู้อู้ อาหารหมดอีกไปหาอาหารดีกว่า เออเฮ้ยมีผีเสื้อด้วย ตัวอะไรไม่รู้อะ fairy ได้หาล้าฟิมฟิมฟิม ฟิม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 เอ๊ะเดี๋ยวอ๋อโอเค รู้ละ
เวอร์ชันนี้ไม่มี Herobrine นะทำไมเขาเอาออกเอา Herobrine ออก
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเพื่อน กูไปหาของก่อนละกัน
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ระเบิดใส่กูยัดแม่
ใช่หรอ
เออ กูรู้ละฟ้าผ่านี่เอง
คิว คิวโดนถล่มแล้ว
เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไก่พ่นไฟเฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะ
ไม่ฆ่าไก่อ่ะ
ไอ้วิน
อันนี้อธิบายก่อนนะครับผมปิดแชทเพื่อนไว้นะครับผมเพื่อนผมก็ไม่เลยรู้นะว่าใครเป็นคนฆ่านะครับ
เอาแล้วกูเกิดมาที่ไหนวะเนี่ย
มึงอยู่ไหนเนี่ยนี่ปะตัวนี้ที่มึงตายปะวะโอ้โอ้กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
พี
ทีพี
คืออะไรวะนั่นอ่ะ
มึงอยู่ไหนนะมึงชื่ออะไรนะอ๋อนี่
มันคืออะไรวะ
อ้า แม่มดกูไม่รู้
มันเหมือนเป็นไก่วิ่งไล่กูอะ
ไก่วิ่งไล่
เออไก่วิ่งไล่แล้วพ่นไฟได้ด้วย
ไก่วิ่งไล่พ่นไฟได้ด้วย What the fuck เฮ้ยเหี้ยแม่มดตายซะตายซะตายซะ
สร้างฟาร์ม
ตายซะไก่พ่นไฟ
creeper มา creeper มา creeper มาอยู่ข้างหลังมึง
ตืดตืดตืด ตืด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 
ขอขอปัดทับหน่อยละกัน
นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ยนี่เนี่ยตายซะ ตัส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  เฮียกำลังร้องเพลงอยู่แม่งส้นตีนยิ้มหาย เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงอันนี้แหละอันนี้แหละ
เสียงอะไรอะคืออะไรอะ What the fuck นานิเดสกะ สกิลเออสกิลเวอร์ชันนี้มันไม่ได้เก่งนี่หว่าลืม ตายซะ ตายซะโอ้เออเออแต่มันก็ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไปเผาอาหารกันเถอะ
เอาเฮ้ยกูได้ธนู
ใช่เหรอ
เออกูได้ธนูจะพาธนูอยู่ข้าง
ฮิวกูมีอาหารมาแบ่ง
สวยงามทำไมเยอะจัง
เนื้อวัวมีอีกสิบเอ็ดอันเนี่ยเผากันละกันทำประตูบ้าน
ไม้กูหมดแล้ว
กูมีนะ ตัดมาเยอะอยู่เนี่ยโอ้ยฝนตกกูปิดฝนนะแม่งหน้าส้นตีนเดี๋ยวเอาไม่ไม่เอาประตูสองอันนะเนี่ยประตูสองอันเนี่ยปั๊บปั๊บไอ้เหี้ยส้นตีนว่าเราควรหาเหล็ก
ก็ได้
ลองทำกันเถอะ
ฐานทัพของเราเสร็จร้อย
โอ้เจอกาเวลอีก นี่เสียงเราอยู่ข้างล่างด้วยอ่ะเฮ้ย
โอ้ด้วยละกัน
สวยสิครับปัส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  วัด creeper อืม
รอเช้าดีกว่า
ข้างข้าว ข้างข้าว ข้างข้าว
เก็บเลือดค้างคาวทำปีกดิ
ไม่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 น่าใช่ไม่น่าใช่ โอ้ข้างล่างโอ้โหถ้ำถ้ำใหญ่อยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ย เชี่ยข้างล่างถ้ำโคตรใหญ่ไอคิว เชี่ยซอมบี้โคตรเยอะ
เฮ้ยเฮียอะไรอีกวะเนี่ย
ซอมบี้เยอะจริงโอ้ skeleton แม่งก็ยิงรัวเหลือเกินเวอร์ชันนี้
โลกนี้ไม่น่าอยู่แล้ว
เจอเหล็กละมาได้ทอดแล้วมา
เฮียมันอะไรนักหนาวะ
อะไรหรอ
เนี่ยมันมีอะไรไม่รู้ยิงตลอดเวลาเลย
skeleton เหรอ
ฟูมฟูม ไม่ใช่ไม่ใช่ เหมือนตอนแรกอะที่กูตายไง
อ๋อที่มึงบอกไก่พ่นไฟอะไรของมึงนั่นนะนะ
เออนั่นนะ
ไก่พ่นไฟอีก creeper ไอ้เหี้ยแล้วเหล็กกูเจอนะก็เจอแค่ก้อนเดียวเฮ้ยเจอละ
ขอชาโคแล้วกัน
ได้เหล็กมาเก้าก้อนเนี่ยเพื่อนโอ้เชี่ยกูลงมาโคตรลึกเลยว่ะไอคิวโอเคครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นตัวมันเองนะเพราะว่าผมเคยฆ่ามัน <laughs> รอบหนึ่งก็เดี๋ยวผมจะแปลงร่างเป็นเพื่อนผมนั่นเองนะฮะให้มันเห็นตัวเองอยู่ในจอนั่นเองนะครับผม
ก็อยู่บนก็อยู่อยู่ตรงนี้นี่ที่ที่ชาร์จ
เชี่ย ถ้ำแม่งใหญ่จัดอะ
เอาเฮ้ย อันนี้มันตัว เอ้ย
อะไรวะ
ทำไมตัวกูมาตีกูตัวเองวะชื่อกู skin กูมาตีกูเองเฉยเลย
ฮีโร่บายเหรอ <laughs> มึงก็ฆ่ามัน้ดิ
ไม่รู เหี้ย
ไม่มีของเหรอ
ทำไมมันมึนจังเลยวะเอ้ย อ่ะตาย
แค่ตาย
ตกลงใครตกลงมันคือใครวะ
กูจะรู้ไหมล่ะ มันน่าจะเป็น mod ที่เราลงไปเว้ยก็กูให้มึงลงมันเป็น
เหมือนฉัน
mod แบบออกแนวปั่นๆนิดนึงอะ
เหี้ย
<laughs> ลองดูชื่อ mod ดิมอฟันเกมอะไรแล้ว ส้นตีนจัดอะ
ใช่เหรอกลัวมันไม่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 ใช่ปกติละมันไม่ปกติละ
ทำไม ก็ก็ก็มันไม่ปกติอะ
ดูดิขนาดมีมีคน <laughs> มี skin กูออกมาเฉยเลยเยอะอย่างปั่น สัตว์เล่นสกิลตกใจหมดเลย
โอเคนะครับผมผมว่ามาถึงเวลาก็อตซิลล่าของเรานั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึง มาเอามาให้หมดเอามาให้หมดกูได้เหล็กมาสิบแปดก้อนแล้วนั่นนะ กูเก่งปะ
สวย
โคตรเก่งอะ
เก่งครับพี่ เชี่ยก็อตซิลล่าไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
เฮ้ย
<laughs> มีก็อตซิลล่าด้วยเหรอ
โอ้บ้าน เออ
แล้วแล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในบ้านไอ้เหี้ยตัวตั้งใหญ่เลย
ก็ มีก็อตซิลล่าด้วยเหรอ
มึงก็ดูไลฟ์กูดิไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรครับเนี่ย
ไอ้เหี้ย
มึงหนีดิมึงไม่หนีเหรอ
บ้านกู
ไม่หนีอ่ะหนีหนีดิเพื่อน
เฮ้ย เหี้ยมันแม่ วินมึงทีพีมาหากูก่อนเถอะ
ไม่ได้เพื่อนกูไปกับซอมบี้อยู่เพื่อนมึงรีบมุดตัวลงในดินดิมันจะได้มองไม่เห็นมึงอ่ะ หมดยังมันมันมันหายไปยัง
ไม่รู้กูอยู่ในดิน
<laughs> โอ้บ้านเละเลย
ความเสียหายช่างใหญ่หลวงไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็อตซิลล่าโผล่มาเฉยเลย
ใช่เหรอ
แม่โอ้ย
คือคือมันอยู่ดีๆก็ มาเลยเหรอ
ไม่ได้เอ่ยไม่ได้กล่าวอะไรเลย เชี่ย เชี่ยก็อตซิลล่าอยู่ข้างบนบนหัวกู อ้าวเฮ้ยกู อ้าวเฮ้ยก็อตซิลล่าตีสองใช้ท็อปตีสองสี่ ไอ้สัตว์ แล้วกูติดอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้ไหล ไม่ได้ไหล คิวคิวก็อดซิลล่าเออก็อดซิลล่า
โอ้โอ้ โอ้ เกินเกิน ไอ้เหี้ย ดึงกูไปดิดึงกูไปดิ ดึงกูดึง เฮ้ย
คือมึงมึงกดปุ่มข้างๆพีอ่ะมันจะแปลงร่างตัวที่มึงเคยฆ่าได้ใช่ไหม คิวคิว ใช่คิวไก่ไล่ตีคิวไก่ ไก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไก่ไก่โอ้ยจะ
่ เอาแปลงร่างอีก ตัวแล้วนะไก่
แปลงร่างไงวะ
ไงสนุกไหมไหมครับ
ครับไอ้
โดน
โอ้ยลืมไปว่า
ตอนกลางวันซอมบี้มันก็โดนไหม้ดิเพื่อนสนุกสนุกจะตายไหมครับเนี่ย
ซอมบี้
ไก่พ่นไฟได้ไม่ไม่ไม่สนุกตรงไหนวะ
เดี๋ยวมึงแปลง
เอาเอาสักกี่ไลค์ดีคลิปนี้เอาสักกี่ไลค์
อ่าเอาสัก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 สองพัน
สองพัน
เยอะเกินไปปะวะ
สองพันครับกดให้ถึงสองพันไลค์ไอไอไอเด็กกลัวไก่
โอ้ ไม่เอาจะไม่พูดจะไม่บอกใครว่าหนูเป็นรุ่นลูกถ้าพี่นั้นบอกไปขยับเข้ามาอีกนิดขยับเข้า